ครอบครัวนี้เนี่ยเป็นแกะที่มีขนฟู แต่ทุกตัวมีหน้าที่อย่างหนึ่งค่ะ นั่นคือทุกเดือนมันจะต้องไป ทำไมคะ แกะต้องทำไมคะทุกเดือน ตัดขนไหนใครตอบตัดขนโอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ ใช่แล้วทุกตัวทุกเดือนเจ้าแกะทุกตัวมันจะต้องไปตัดขนของมันเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เหมือนที่น้องๆก็ต้องตัดผมใช่ไหมคะ แต่เจ้าแกะตัวนี้เนี่ยค่ะ แกะทุกตัวไม่เออแกะทุกตัวก็ต้องตัดขน แต่ว่าเจ้าแกะตัวนี้มันมีชื่อว่าแกะยุ่ง เจ้าแกะยุ่งเนี่ยนะอื้อหือไม่ชอบตัดขนเลย มันชอบให้ขนของมันยาวๆ ฟูฟูๆเพราะมันมีความรู้สึกว่าขนยาวๆฟูๆของมันเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนี่นาไม่เห็นจะต้องตัดเลย เจ้าแกะก็เลยบอกกับแม่แกะว่าขนฟูๆแบบนี้ของหนูก็ดีอยู่แล้วนี่นาหนูไม่ตัดหรอกไปดีกว่าฟิวนี่ แล้วเจ้าแกะก็หนีไปเลย กระโดดโลดเต้นวิ่งไปเล่นกับแม่วิ่งไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า นี่ แกะยุ่งเห็นไหมคะ น้องๆเห็นไหมคะ ตัวนี้ขนเป็นไงคะ ยุ่ง และตัวนี้ล่ะคะยุ่งไหม ไม่ยุ่ง ตัวนี้คือแม่แกะที่ตัดขนเป็นประจำทุกเดือน เหมือนน้องๆตัดผม ตัวนี้คือเจ้าแกะยุ่งที่ขนเป็นไงคะ ยุ่งเออขนฟูไปใหญ่เลย แกะยุ่งเนี่ย มีแผนค่ะ ที่ไว้ขนยาวๆฟูๆยุ่งๆเพราะแกะยุ่งมีแผน พี่นกถามก่อน ใคร ไม่ชอบกินผักบ้าง มีไหมคะ เราไม่ได้มีความผิดนะคะ ที่เราไม่ชอบกินผัก ทุกคนสามารถชอบหรือไม่ชอบกินก็ได้ ยกมือได้เลยไหนใครไม่ชอบกินผักคะ อ้าวน่ารักมาก เรายอมรับตัวเองว่าเราไม่ชอบ ไหนใครชอบกินผักบ้างเลย โอ้โห ก็เยอะเหมือนกัน ทุกคนไม่ผิดเลยค่ะ ใครจะกินหรือไม่กินผักก็ได้ แต่ถ้ากินก็จะแข็งแรงมากขึ้นไง เจ้าแกะยุ่งมีแผนของมันนั่นก็คือแทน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  เจ้าแกะยุ่งจะคอยเอาผักที่มันไม่ชอบกินเนี่ยค่ะ ซ่อนเอาไว้ในขนแกะอุ้ยน้องๆไม่ชอบกินผักแล้วเคยเอาผักไปซ่อนที่ไหนไหมคะ เคยไหม ไม่เคย โอ้น่ารักมากเลย